ดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ มื้อนี้ครับที่ว่ารถกระบะติดดั้มนะครับ กับทางเจ้าของอู่เพิ่นการติดดั้มการใส่ดั้มใส่งานบรรทุกของเทของลงง่ายๆนี่ครับเฮ็ดจังใดราคาประมาณใด สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณพี่หยังน้อครับนี่
ช่างน้อยครับผม
เฮ็ดอีหยังครับเกี่ยวกับอู่รถเฮามีหยังแหน่
กำลัง ติดดำแน่ตัวนี้กำลังใส่อันคัดปั๊มคัดลังหัวครับผม
รับซ่อมรถช่วงล่างช่วงบนนะครับเฮ็ดนำได้หมดทุกอย่างทั้งเครื่องทั้งช่วงล่างบ่ว่าจะเป็นเบรกเป็นคลัตช์บ่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นี่ช่างเพิ่นรับเฮ็ดหมดนะครับอันนี้คือช่างน้อยดั้มนี่เฮาเฮ็ดเองแม่นบ่ครับตัวดั้ม
ครับผม ครับผม เฮ็ดเองครับพี่เฮ็ดเองครับ
อันนี้คือเฮาเริ่มตั้งแต่หมดเลย
เริ่มทุกอย่างครับเริ่มทุกอย่าง
ครับ มีรับประกันมีการันตีหยังบ่ครับ
ครับมีรับประกันครับรับประกัน2 ปีครับ
โอ้ครับช่างน้อยเพิ่นรับประกันถึง2 ปีนะครับติดดั้มสำหรับเพื่อนๆ FC ผู้ที่มีรถกระบะหัวเดียวเอาอยากมาติดดั้มจังซี่เอามาเองรถมาเองนี่สิใช้งบประมาณหลายปานใดครับ
85,000ครับ
นี่คือเบ็ดเสร็จเลยแม่นบ่ครับ
ครับเม็ดเซ็ต85,000ครับ
อันนี้รวมเฮ็ดสีใหม่นำบ่ให้เที่ยอยากได้เหลี่ยมๆม่องๆ
เรื่องเฮ็ดทีเฉพาะอัน ตัวดำสิครับ
ครับอันนี้คือรวมเฮ็ดสีพร้อมนะครับช่างน้อยเพิ่นว่าเทิงเฮ็ดสีให้พร้อมเฉพาะดั้มได้บ่หมดรถกันหมดรถเฮาก็ยังว่ากันอีกเติมเพิ่มราคาอีก
ครับผม
85,000 พร้อมสีสันใหม่เอี่ยมอ่อง
ครับ
ครับรับประกันอีก2 ปี
รับประกัน2 ปี 85,000พร้อมใส่งานครับ
อยู่หม่องอยู่เฮานี่อยู่หม่องเขาเอิ้นว่าอำเภอโนนสังเนาะครับ
อำเภอโนนสังครับ
นะครับทางเข้าไปเส้นศรีบุญเรืองครับผมครับนี่ก็คือเป็นรถที่เฮ็ดดั้มติดดั้มอยู่ทางอู่ช่างน้อย
ครับ
หรือว่าอู่วรกานต์การช่างนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมก่อน อันนี้คือรถอีซูครับ TFR ครับ หัวเดียวจะเป็นรถของทางอู่ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นรถของทางเพื่อนๆเองเอามาติดดั้มเองครับก็ราคาย่อมเยาอันนี้รถของทางอู่ครับเก็บงานเก็บรายละเอียดให้หมดพร้อมใส่เลยบ่ว่าจะเป็นสีสันเงาวับครับภายนอกนี่ 90% ครับเก็บให้เรียบร้อยเอาให้ว่า 100% นะครับเบิ่งตัวรถภายในครับ มี แอร์เย็นๆสบายสำหรับผู้ขับ นี่พร้อมครบเสร็จทุกอย่างครับเบาะเบอะเฮ็ดแหงเรียบร้อยภายใน พร้อมใส่ครับ ภายนอกสำหรับตัวดำนะครับนี่ ครับ ติดนี่ระบบไฮดรอลิกปั๊มระบบ นี่ครับ ครับ นะครับ อันนี้ช่างเพิ่นก็สิสาธิตให้เบิ่งครับ ครับสามารถดำขึ้น นะครับลง โอ้สะดวกครับ ได้สุดครับ โอ้ มาตรฐานครับผม ระบบดัมไฮดรอลิก นะครับใส่งานแจ่มๆ ขึ้นสูงได้สำบาย ครับสำหรับราคาของคันนี้นะครับสร้างน้อยแล้วก็เปิดไว้ราคาถูก พร้อมใส่กันเลย บ่ได้ไปซ่อมไปแซมหยังรับประกันถึง2 ปีนะครับเกี่ยวกับระบบดัมแล้วเพิ่นก็ยังรับซ่อมเครื่องยนต์ทำช่วงล่าง นะครับ ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับรถสีสันเพิ่นเฮ็ดให้พร้อมสวยครับอ๋อนี่ระบบดัมสมบูรณ์ครับเพื่อนๆรถนี่เฮาสั่งได้ครับ หรือว่าเฮาอยากได้ตัวใหม่ๆเลย หัวใหม่ๆเฮามาให้เพิ่นติดให้ ก็ได้ครับ ราคาติดดำอยู่ที่ 85,000 บาทอูวรกานต์การช่างเบอร์โทรติดต่อได้ตามนี้นะครับ ช่างน้อยครับหรือว่าเสี่ยบอล ฟังสภาพความใช้ อันนี้สำหรับดำ ครับสภาพการใช้งานปกติ 100% รับประกันถึง2 ปี สุดยอดครับ รับรถดำคันนี้คันสีเขียวที่จอดอยู่นี่ที่ว่าติดต่อมาจากช่องแอ๋วนุแฟนเพจสร้างน้อยมีส่วนลดให้บ่ครับนี่
ลดให้10,000ครับ
โอ
ล้ดให้ 10,000เลย
สุดยอดเลยครับนี่ก็คือพิเศษที่เพิ่นเปิดไว้ 190,000 บาทถ้าบอกว่ามาจากช่องแอ๋วนุแฟนเพจสร้างน้อยเพิ่นลดให้ทันทีบ่ได้ต่อ 10,000 บาทนะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ อย่าลืมนะครับขอบคุณครับ